โอเคกับผลลัพธ์มากๆ มันยังดูเหมือนแบบเป็นธรรมชาติใสขึ้น เพราะว่าให้ความสำคัญกับรอยยิ้ม แล้วก็มันเสริมสร้างความมั่นใจของเรา เพราะเราทำงานหลายๆคนมองหน้ามองปาก แล้วยิ่งเป็นคุณครูสอนภาษา เขาก็จะมองรูปปากเรานะคะ เราก็อยากมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น ก็เลยมาฟอกสีฟันค่ะ ก็จริงๆแล้วเป็นเหมือนแบบ referral มากกว่า เพราะว่าเพื่อนมาจัดฟันใสที่นี่ค่ะ แล้วก็ถามว่าจัดที่ไหนทำยังไง คุณหมอดีไหม บริการดีไหม เขาก็บอกว่าดี แล้วก็อยู่ใกล้บ้าน แล้วก็มาขอคำแนะนำจากพี่ๆข้างล่างค่ะ คือพี่เขาก็เหมือนแบบเชียร์เราอะให้มาตัวนี้เพราะเขาบอกว่าดี แล้วก็ราคาแบบโอเคด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยแนะนำเพราะว่าเราจัดฟันใสเนี่ยก็เป็นของCrystal Smile เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น product ของ Crystal Smile เหมือนกัน ดีมาก ประทับใจมากจริงๆไม่ได้ปกติเป็นคนต่างจังหวัดค่ะ ก็คือไม่ค่อยได้มาคลินิกที่กรุงเทพ ก็เลยไม่ค่อยมีความรู้ แต่ว่าก็แอบกลัวๆหน่อยนึงอะเนาะ เราก็เลยลองมาที่นี่ดูแล้วพนักงานดูแลดีมาก คุณหมอใจดีมาก เราเป็นพวกที่แบบว่าชอบถามเยอะอะแบบสงสัยว่าทำไมยังไงอะไรอย่างเงี้ย คุณหมอก็แบบไม่เกี่ยงตอบทุกอย่าง แล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีมากค่ะ ประทับใจ